สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้จะพูดเกี่ยวกับการฟาร์มเงินนะครับ ก็ น่าจะเป็นปัญหาของทุก ID เนาะไม่ว่าจะแบบ ID ฟรี ID เติม ID เติมมากเติมน้อยเติมวานเติมยังไงก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินเพราะเราต้องทำตัวหลายตัวถูกปะ ทีเนี้ยวิธีฟาร์มเงินอันนี้ก็เป็นจะเน้นไปทาง AFK เป็นหลักเนาะรวมถึงอาจจะมีเล่นมือแล้วแต่คนถนัดละกัน ทีนี้เดี๋ยวผมมีอัดคลิปไว้นะว่ามีวิธีไหนบ้างอันนี้ที่ผมทำอยู่นี่คือการฟาร์ม rune ครับ เนี่ยเราจะตีตัวนี้ครับ เป็นฟาร์ม rune ม่วงเนาะ วิธีนะ นี่ผมมีอัดคลิปไว้ ก็ ไปที่ไอตัวหนังสือบันทึกเนี่ย แล้วเราก็เลือกตัวที่เป็นบอสเนี่ยครับ เห็นไหมไอตัวที่เป็นรูปเขาเนี่ย สามปกติเป็นสามตัวแรกสุดของแต่ละ map นะ กดเข้าไปแล้วกด location แล้วก็กด move เดินไปเลย มันก็จะ warp ไปแล้วก็เดินไปเองนะ เนี่ยเราก็รอมันเดินไป ทีเนี้ยที่เราต้องตีเฉพาะบอสเพราะว่าบอสมันจะตก rune สีม่วง ถ้าเกิดเราตีตัวอื่น มันจะไม่ตก rune สีม่วง4ดาวเนี่ยมันได้ราคาดีที่สุดครับ ก็ถือว่าเก็บสมุดไปในตัวสำหรับคนที่ยังไม่เต็มเนาะคนที่เต็มแล้วก็มาฟาร์มเงินไปยาวๆนะ เนี่ยมาถึงแล้วเห็นว่าเขาจะมีคนตีอยู่เห็นไหม มีคนตีอยู่พอดีเราก็กดตีไปเลยก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าทุกคนจะได้ของตัวเองอยู่แล้ว ของ drop มันแยกกันไม่ได้แย่งกันอยู่แล้ว ก็กด auto เลย ทีนี้เราก็ auto ไปยาวๆได้เลยนะ ทีเนี้ย อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ อ๋อเนี่ยนี่เดี๋ยวดูนะ นี่ ตก rune ม่วงเห็นไหมครับ สวิช rune สีม่วง1ชิ้น แบบนี้แล้วก็นี่ดูในกระเป๋าเนี่ยครับ ชิ้นเนี้ยครับ เราจะเอาแบบเนี้ยไปขาย นี่ตอนไปขายก็จะเป็น นี่ เราวับกลับมาขาย ก็อย่าลืมกดอันนี้นะครับฟิลเตอร์1 ถึง 4 ดาวไว้นะ เห็นปะอันนี้ผม ฟาร์มไว้ นานอยู่นะ ฟาร์มไว้แบบประมาณ4ไม่ถึงไหมวะน่าจะ 2-3 ชั่วโมงประมาณเนี้ย ก็ขายไป รอบเนี่ย 24,000 ยังมีอีกนะ คือมันเต็ม 24,000 เป็น 48,000 นะ เนี่ยนะฟิลเตอร์ แล้วก็อีก 15,000 48,000 บวก 15,000 ก็ 60,000 กว่า ประมาณ 63,000 อะไรอย่างงี้นะ ประมาณ 63,000 อันนี้คือวิธีแรกที่ผมใช้อยู่ แล้วก็คิดว่า น่าไปตีตัวอื่นนะตัวนี้มีอมตะ ทีนี้วิธีต่อไป การลงดันพวกเนี้ยครับ ถ้าเกิดไม่รู้จะลงอะไรแล้วจะต้องการเงินนะ จะเป็นดันอะไรก็ได้นะในเนี้ยในโหมด Path of Training ซ้ายสุดเนี่ย อันไหนก็ได้นะ นี่ครับ เงิน 13,000 ต่อรอบ อันนี้คือให้เยอะสุดเนาะ เห็นป่ะทุกอันให้ 13,000 แล้วก็อย่างนี้เราต้อง farm ไอ้เม็ดสีแดงนี่อยู่แล้วนะ เอาไว้อัพ transcend เอาไว้อัพ transcendent ขึ้นไป ที่ตัวปลด max level เราต้อง farm มันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมา farm มันเนี้ยเงินจะน้อยมากๆเลยครับ เห็นป่ะ 4,500 น้อยมากเนาะมันใช้ตั๋วกับใช้พลังงานก็คือใช้รอบเข้าอะเท่ากันด้วยซ้ำแมงมุมเนี่ยให้ 9,000 ดัน rune ทุกอันจะให้ 9,000 นะที่เวล 15 นะครับ ถ้าเกิด farm เวล 14 อยู่ก็เหลือ 8,500 อันนี้ครับ ดันเวล 15 ลงง่ายๆเลยไม่ได้ยากเลยนะ 13,000 ทีนี้เดี๋ยวผมไปให้ดูดันอื่น Essence ก็ได้ Essence จะให้แค่ 5,000 ครับ ทุกแบบเลยนะ จะให้แค่ 5,000 เนี่ยให้แค่ 5,000 นะ Party Dungeon มันก็ไม่ได้ให้เงินนะครับพวกเนี้ย อันนี้ให้แร่นะสำคัญอยู่ พวกนี้มันไม่ได้ให้เงินเลยเห็นปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้ตั๋วลงแล้วต้องการเงินก็นี่ครับ Path of Training อันริมสุดครับ ไปลุ้นแวมลมอันนี้ไหมก็ลุ้นแวมลมได้ใบกาชา ลุ้นเรนโบว์มอนพวกนี้นะ ของผสมรู้สึกนี้จะใช้ผสมแฟชั่นนะ อาจจะได้ใช้บ้างก็ต้องลงอยู่ดียังไงเราก็ต้องลงสีแดงที่เหลือคือของแถมให้คิดง่ายๆ ส่วนแวมลมคือโบนัสครับ <laughs> แต่เงินได้ทุกรอบแน่ๆครับ 13,000 ทีนี้วิธี farm อีกแบบหนึ่งวิธี farm อีกแบบหนึ่งคือ Party Dungeon ครับ Rapture อันนี้ครับ Rapture อันเนี้ยมันลงไปหาคนที่มีดอกไม้ครับ หรือคนที่ยังไม่ได้ลงนะ มันมีวิธีครับ คือสมมติว่าคุณลง ผมเข้าใจว่าคนส่วนมากลงเลเวล4กันหมดละดอกไม้ผมก็ไม่มีใช่ไหมที่เลเวล4ไม่เป็นไร ลงเลเวล3ครับ แน่เห็นไหมดอกไม้กลับมาได้รอบละ32,000แล้วรอบที่เร็วที่สุดนะ คือ1ดาวเนี่ย อันนี้ผมลงไปหมดแล้ว มันได้ 20,000แล้วจบเร็วมาก เดี๋ยวดูคลิปนี้คลิปนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียง ขออภัยครับ เสียงดังมาก นี่ ตัวที่ใช้กันจะเห็นสังเกตเห็นนะว่าลดเสียงหน่อยเดียว จะสังเกตเห็นว่าเราใช้กิฟฟินทุกคนเลยครับ ไอ้กิฟฟอนเนี่ยธาตุลมนะ ใช้ทุกคนเพื่อให้เพิ่มวิ่งเร็วครับ
Lines are starting to collapse.
เพราะดันมันไม่ได้ยากมากแล้วสำหรับเราอะ damage ตัวหนึ่งกิฟฟอนตัวหนึ่งครับ ที่เหลือจะใช้อะไรก็ใช้ครับ เป็นฮิวไว้สักตัวนะเราก็วิ่งไป วิ่งลากไปปกติเลย เนี่ย เห็นปะทุกคนใช้กิฟฟอนหมดนะ อันนี้จบรอบหนึ่ง ประมาณเนี่ยประมาณ2นาทีใช่ไหม ประมาณ2นาที ก็หลายๆคนผมเชื่อว่ายังดอกไม้ไม่หมดในทุกเลเวล ถ้าคนที่หมดแล้วก็หาเพื่อนครับผมมั่นใจว่าเพื่อนคุณอีกหลายคนยังมีดอกไม้เหลืออยู่ในเลเวล1หรือว่าเลเวล2เลเวล3เลเวล4อะไรเงี้ย แล้วมันมีดัน2แบบสับวันกันลงถูกไหมก็ลงให้หมดครับ เงินทั้งนั้น แล้วสิ่งที่คุณจะได้คือก้อนตี rune ครับ ยังไงก็ต้องลง ถ้าลงหมดแล้วก็ต้องไปเลเวล4แล้วก็กดหาคนครับหรือว่าอยู่เลเวล1กดหาคนก็ได้นะนี่แล้วแต่ความสะดวกเลย โอเคก็วิธีหาเงินทั้งหมดก็จะมีราวๆนี้เนาะส่วนวิธีที่ผมว่าดีสุดก็เนี่ยครับมา auto ตรงนี้เลย มันคือการ auto ครับเนี่ย auto แป๊บเดียวเองนะได้มา5ชิ้นละ ก็ปล่อยไปยาวๆโอเคก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าใครยังไม่ Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย